ตำรวจกสินเท่านี้ สกลบ่ต้องไทย คนนี้ก็ไปเหยียบมันก็จะสั่น
เฮ็ดหยังอีหลีอันนี้นะแห้งให้จับได้หัวหน้า
ตำรวจนะ
จ้ะ
ร่วมมือให้ข้อมูลนะ
เลยทำเป็นเวลมาสิบอกเลยเพราะว่าใครแน่ว่าซั่น แห้งอยากให้จับได้
ตอนนี้เป็นไงบ้างเราเนี่ย
ไม่เอาหน้าออกจากตรงนี้ เพราะว่าทางนู้นบล็อกไปหมดแล้ว วิธีก็มันมันนั่นมันแตกออกมาก็โอเค ไอ้พวกนี้พวกนี้สารวัตรใหญ่นี่สารวัตรใหญ่ทางคอ
เอาอีกนี่เหรอ
นี่ครับ
ตรงนี้นะ
ครับอันนี้คือถนนใหญ่ครับ
นี่เราเข้านี่จุดหมายอยู่นี่นะกระท่อม
ตอนนี้เราอยู่นี่
ทีนี้มันเสร็จ
ข้างคอไปนาคูตรงสามแยก
เออ
ตรงสามแยกตู้ยามทางหลวงครับ
คุยวางกำลังเสร็จแล้วก็บีบเข้ามา
รอรอเปียกไงว่าจะให้บีบทางไหนอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปชนกันนะ
ถนนตรงนี้ อยู่แค่นี้แหละ
พอยอมพาหมาไปมันหยุดแถวๆนั้นอ่ะ คุยกับผู้กำกับสืบแล้วบอกว่าผู้กำกับสืบว่าน่าจะให้ให้ช่วยลุย
หมามันต้องดมซ้ำอีก หาถุงพลาสติกมาใส่ของกลาง
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เอาปืนออกมากัน
เดี๋ยวโจทย์เก่าเขาจะจำหน้าเจ้าได้
ทันดีละ
ต้องซ่อนปืนซ่อนปืน อย่าสู่ตำรวจที่บริเวณแดงนี่
เป็นวัดวัดผู้น้อยครับวัดวัดที่เฮาเลยมาก่อนเฮาสิเลี้ยว
วัดนี่ไหม
ครับ
วัดนี่ วัดนี่
ล้อมไล่ล่า นะครับ
ตึงไว้ตรงแนวที่จะลงนาโกก่อนดีกว่าเนาะโอ้ไอ้นี่อ่ะ
เออให้ตึงไว้ก่อน ตึงไว้ก่อนอ่า นี่เราถึงว่าจุดเช็คชัวร์ไหม
รอ รอ บล็อกบล็อกเส้นเดิมบล็อกเส้นเดิม
ว่าเขาคลายครับ เดี๋ยวคุยเสร็จจะได้จะได้ปรับแผลหน่อย มันจะได้ไม่ไงต่อเดิน